อะไรนะ่ะ นั่นโอเซกิใช่ไหม มีเรื่องกันเหรอ เหมือนว่าเขาจะทะเลาะกันนะ ตัวใหญ่มาก ผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่โคตรเลยอะ นักซูโม่จะสู้กันเองเหรอ จะลองดูหน่อยไหม ทั้งหมดนี่กับฉันคนเดียว เดี๋ยวก่อนน้องชาย รู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังพูดอะไรอยู่นะ มันไม่ตลกเลยนะ ที่นายหาเรื่องเราแบบนี้นะ่ะ ถอยไปได้แล้ว เอ้ย โอ้ ไม่น่าเชื่อเลย อะไรกันเนี่ย คิดว่าตัวใหญ่นักเหรอ พวกเราเป็นนักซูโม่มืออาชีพ จะให้มาสู้กับพวกมือสมัครเล่นไม่ได้หรอก ฉันยังไม่ได้ยินโอเซกิพูดอะไรแบบนั้นเลยนะ นี่เขาเอาจริงเหรอเนี่ย โฮ้ยจัดการเขาเลยโอเซกิ หลีกทาง คุณสองคนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้ ออกไปจากถนนให้หมดทุกคน มาตานาชิ ทุ่มเขาเลยโอเซกิ โอเซกิออกลงเองแล้ว เอาจริงดิ พวกตำรวจถอยไปเด้ปล่อยให้พวกเขาสู้กัน อย่ามาขวางสิโว้ย นี่คุณพยายามจะทำอะไรอยู่เนี่ย โอเซกิพอแค่นี้เถอะครับ นี่มันบนถนนนะครับ ไอเด็กนั่น พวกคุณทำอะไรมันไม่ได้หรอก ถอยไปได้แล้วหนักชะมัด อะไรกันวะเนี่ย เอ้ย ไม่มีพวกคุณสักคนเดียวที่จะหยุดเขาได้ ปล่อยให้ฉันจัดการเอง เอาละเว้ย ออกมาสักทีสิวะไอ้พวกตำรวจ ไอ้หนุ่ม แกเป็นนักซูโม่ใช่ไหม ไม่สำคัญ งั้นแกรู้ใช่ไหมว่านี่มันเป็นพื้นคอนกรีต มันก็ไม่แตกต่างจากโดเฮียวเท่าไหร่หรอก แกรู้ก็ดีแล้ว พอเถอะครับ หยุดเถอะ ไม่ได้นะครับ พวกเรายอมให้มีเรื่องทะเลาะวิวาทไม่ได้เด็ดขาด ยอมถอยไปดีๆเถอะโอเซกิ ฉันพร้อมแล้ว ก่อนฉันจะพุ่งออกไป รู้ไว้ด้วยว่าแกหาเรื่องเจ็บตัวเองนะ จะเริ่มแล้ว ให้มันได้อย่างนี้สิ แกคิดว่าใครจะชนะ มาตานาชิ เสียงมันดังมาก เอ๊ะ แข็งแรงสมกับเป็นโอเซกิ อะไร เขาจับอะไรอยู่ อะนั่นมัน เขาจับไปที่ กระดูกสะบักหลังของโอเซกิอย่างนั้นเหรอ อะไร เจ็บไม่สิ มันไอเด็กนี่ทำอะไรเนี่ย อะไร มันจับอะไรอยู่ ไม่รู้สึก เจ็บเลย เอ๊ะ กระดูกสะบักหลังของเราเหรอ มันจับกระดูกสะบักหลังของเราอยู่ พระเจ้าช่วย เขาแบกโอเซกิขึ้นหลังตัวเองอะเขาจับอะไรวะนั่นน่ะ โอเซกิ แรงเยอะมาก พวกเขาสู้แบบไหนเนี่ย โอเซกิยังไม่ทันทำอะไรเลย เฮ้ย ทำไมเขายังไม่ทุ่มโอเซกิลงอีกล่ะ กับหัวลงพื้นแล้ว กะโหลกแตก สมองไหล ตายแน่ ขึ้นสวรรค์ ลงนรก ชีวิตหลังความตาย โลกนี้ โลกหน้า ถูกสมาคมขับไล่ ถูกมือสมัครเล่นฆ่าตาย ตกงาน ถูกไล่ล่า ชื่อเสียงของฉันหมดสิ้นแล้ว เอาจริงดิ ไม่มีทาง โอเซกิ พวกเขาเล่นอะไรกันเนี่ย ขอขอบคุณมากเลยนะครับ โอเซกิ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเซกิ ถ้าคู่ต่อสู้เขาเห็นก่อนว่าคุณจะใช้ท่านี้แล้วก็ ถึงท่าตบข้ามของคุณจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม ก็ล้มใครไม่ได้หรอกนะ ไปละ